เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี โค้ชและพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับผลประกอบการของทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับก็ถ้าเข้าเป้าก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับใครที่พลาดไปตัวไหนนะครับก็ขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จัดแนวทางดีๆกันใหม่นะครับโค้ชเตรียมพร้อมไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมครับก็ยังพอมีหลายคู่นะครับที่น่าสนใจครับมีทั้งของพรีเมียร์ชิพนะครับแล้วก็ลีกรองต่างๆนะครับเดี๋ยวโค้ชจัดมาให้เหมือนเช่นเคยครับวันนี้จะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับริโออาฟครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกิลวิเซนเต้ครับอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านริโออาฟครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ดครับมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนส่วนทีมเยือนกิลวิเซนเต้ครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ครับมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนครับโดยทั้งสองทีมครับมีคะแนนห่างกันเพียงแค่สี่แต้มครับริโออาฟครับดูแล้วมีเป้าหมายในการจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งท็อป สิบ ครับส่วนทางฝั่งของกิลวิเซนเต้ครับก็ยังต้องการคะแนนครับเพื่อทิ้งห่างในโซนหนีตกชั้นนะครับสำหรับฤดูกาลนี้โดยฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเสมอนาซิโอนาลครับสามประตูต่อสามชนะเอสเตล่าสองประตูต่อศูนย์แพ้วิกตอเรียกิมาไลสามประตูต่อศูนย์แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็เสมอซานตาคาร่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนกิลวิเซนเต้ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดครับเสมอวิกตอเรียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนสองประตูต่อหนึ่งชนะฟาเรนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะนาซิโอนาลศูนย์ประตูต่อสามแพ้วิกตอเรียกิมาไลศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยสถิติที่พบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับก็เป็นทางฝั่งของริโออาฟครับดูดีกว่านิดหน่อยครับโดยการชนะไปสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งนัดครับในห้านัดหลังสุดอัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับไม่ได้ใช้งานหนึ่งรายครับแบนดอนซาโมล่าครับมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับกิลวิเซนเต้ครับสองรายด้วยกันครับตัวเอเชียอย่างคันยะฟูจิโมโต้ครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับแล้วก็สเปโรซิตโฮนะครับก็มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับระบบการเล่นของทั้งสองทีมครับริโออาฟครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางกิลวิเซนเต้ครับก็มาในระบบเดียวกันครับ สี่ สาม สาม ผู้เล่นที่โดดเด่นของทั้งสองทีมครับหัวหอกอย่างเฟอร์นันเดสซินวาครับดาวซันโบอันดับที่สี่ของลีกครับกดไปแล้ว สิบสี่ ประตูครับและแอสซิสต์หนึ่งครั้งส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับกิลวิเซนเต้ครับศูนย์หน้าอย่างเฟลิกคอเรียครับก็กดไปแล้วเก้าประตูกับสามแอสซิสต์นะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับเสมอควบคุมครับชนะหนึ่ง ศูนย์ ยิ้มเต็มปากครับโดยที่ฟอร์มการเล่นที่ใกล้เคียงกันของทั้งสองทีมครับและความสูสีที่พบกันมาที่ผ่านมาครับคาดว่าวันนี้ครับน่าจะจบด้วยการเสมอไปนะครับแต่ทีนี้นะครับมาดูในเรื่องของทีมเจ้าบ้านครับมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับริโออาฟครับยังดูมีเซอร์ไพรส์มากกว่านะครับวันนี้โค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านริโออาฟครับเสมอและเซอร์ไพรส์ชนะได้สามแต้มในวันนี้ครับฟันธงไปดูกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ครับโดยอันดับคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่หกครับมีอยู่หกสิบสามคะแนนครับก็อยู่ในพื้นที่ลุ้นโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับสเปอร์ครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับมีอยู่สามสิบแปดคะแนนครับเหลือเกมอยู่อีกสองนัดครับแต่ก็รอดจากการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคะแนนห่างกับโซนตกชั้นอยู่มากโขเลยทีเดียวนะครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับความพร้อมโดยรวมครับทีมมีความพร้อมสูงครับโดยเฉพาะแนวรุกที่มีโอลี่วัตกินนำทัพนะครับแต่ก็ขาดผู้เล่นบาดเจ็บอย่างมาคัสแรดฟอร์ดครับที่ไม่สามารถลงได้ครับแล้วก็ยูรี่ ทิเลมองนะครับก็บาดเจ็บอยู่นะครับส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็มีอยู่หนึ่งรายครับเจคอบแรมซี่ครับใบเหลืองสะสมครบแล้วนะครับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับบอสใหญ่อย่างโค้ชอังเก้ครับก็เตรียมพักผู้เล่นหลายรายครับเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บก่อนนัดชิงยูโรปาลีกนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยวันนี้นะครับผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ครับเจมส์เมดิสันครับลูคัสเบิร์กวาลลาดูดากุซินแล้วก็แดนสกาเลตนะครับก็ไม่สามารถลงได้ในเกมนี้นะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับชนะสองนัดติดต่อกันครับโดยชนะรวมสามครับชนะสามนัดแล้วก็แพ้สองนัดครับชนะปอนมัตศูนย์ประตูต่อหนึ่งชนะฟูแล่มหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้คริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนสเปอร์ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับโดยที่แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสองชนะโบโดกิมในฟุตบอลยูโรป้าศูนย์ประตูต่อสองครับเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชนะโบโดกิมสามประตูต่อหนึ่งครับไปกลับแล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลห้าประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่พบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของสเปอร์ครับทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึงสามนัดครับและแพ้ไปสองนัดครับระบบการเล่นของทั้งสองทีมครับแอสตันวิลล่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนสเปอร์ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมครับแอสตันวิลล่าครับโอลี่วัสกินครับดาวซันโวประจำทีมครับยิงไปแล้วสิบหกประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์นะครับดูครับว่าวันนี้จะมีฟอร์มทะลุไหมนะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับแบรนเดนจอห์นสันครับกดไปแล้วสิบเอ็ดประตูกับสามแอสซิสต์ครับไปดูกระแส และก็เงื่อนไขของคู่นี้ครับแอสตันวิลล่าวางที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยที่บังคับให้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านชนะสองประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ่งหวานๆเลยนะครับด้วยความพร้อมของแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับมีความพร้อมที่สูงกว่าครับโดยที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับต้องเตรียมพักผู้เล่นหลายรายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า วันครับก็เตรียมที่จะเข้ารอบชิงครับเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บครับในฟุตบอลยูโรปาลีกในวันนี้นะครับทำให้โอกาสเจ้าบ้านนะครับน่าจะมีโอกาสคว้าชัยสูงนะครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับลุ้นเม็ดที่สองได้เลยครับคู่ต่อไปครับเชลซีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเชลซีครับอยู่อันดับที่ห้ามีอยู่หกสิบสามคะแนนครับอยู่ในโซนลุ้นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับส่วนทีมเยือนแมนยูครับอยู่อันดับที่สิบหกครับมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนครับรอดจากการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะเหลืออยู่อีกสองนัดก็ตามนะครับฟอร์มห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเชลซีครับฟอร์มดีมาตั้งแต่หกนัดแล้วนะครับโดยชนะห้านัดติดต่อกันครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์ครับชนะยอร์กาเด้นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่งชนะยอร์กาเด้นนัดที่สอง หนึ่งประตูต่อสี่แล้วก็ชนะเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดครับแพ้กับเวสต์แฮมศูนย์ประตูต่อสองครับชนะแอตเลติกบิลเบาครับรอบรองชนะเลิศสี่ประตูต่อหนึ่งแพ้กับเบนฟอร์ดสี่ประตูต่อสามชนะแอตเลติกบิลเบาศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็เสมอบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนแมนยูครับทำได้ดีกว่าครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับไปดูอัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเชลซีครับหมดสิทธิ์ใช้งานแอรอนอันเซลมิโนครับที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขานะครับส่วนคนต่อไปครับดาวิดโฟฟาน่าครับก็เจ็บเข่าเวสลีย์โฟฟาน่าครับเจ็บเอ็นร้อยหวายโอมารีเคลลี่แมนเจ็บเอ็นร้อยหวายมิคไคโลมูดริกติดโทษแบนแล้วก็นิโคลัสแจ็คสันนะครับก็ติดโทษแบนส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขาดผู้เล่นอย่างโทบี้คอริเยอร์เจ็บขาครับเดียโก้ดาโลเจ็บน่องมาไตเดลิกเจ็บหัวเข่าลิซันโดมาติเนสเจ็บเข่าโจชัวเซิร์กซีเจ็บเอลร้อยหวายคาดการระบบการเล่นแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยผู้รักษาประตูครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับลงเฝ้าเสาแบ็คขวามอยเซสไอเซโดคู่เซนเตอร์เทโวซาโลบาดีวายโควิลแล้วก็แบ็คซ้ายมาร์คกูกูเยล่าส่วนกลางสองตัวครับโรเมโอลาเวียเอนโซเฟอร์นันเดสสามแนวลุกครับเปโดเนโตโอพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ส่วนตัวเป้าครับไอริกจอร์ดนะครับก็ลงเป็นตัวเป้าในวันนี้นะครับไปดูทางฝั่งแมนยูครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับอังเดโอนาน่าครับลงเฝ้าเสา สาม ปราการหลังครับนุสแซมาเซราวีแฮร์รี่แม็กควายวิกเตอร์ลินเดเลฟนะครับก็ลงส่วนวิงขวาครับแพทริกดอกูแล้วก็วิงซ้ายครับมานูเอลอูกาเต้คู่กลางสองตัวครับโคบี้ไมนูแฮร์รี่อามาสส่วนแนวรุกสองตัวครับบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็กานาโชนะครับตัวเป้าเป็นรามุสฮอยลุนครับพร้อมในวันนี้นะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเจ้าบ้านเชลซีครับต่อ หนึ่งจุดห้า ลูกครับบังคับให้เชลซีต้องชนะถึงสองลูกครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับถ้ามองกันในเรื่องของสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเชลซีครับมีแรงจูงใจในการคว้าชัยชนะในนัดนี้ครับเพื่อรักษาโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาลหน้าครับในขณะที่แมนยูครับดูแล้วน่าจะใจจดใจจ่อนะครับอยู่กับโปรแกรมนัดหน้านะครับก็คือนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับที่จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับดูแล้วน่าจะอาจจะพักผู้เล่นบางรายนะครับเพื่อเตรียมสำหรับนัดนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บก็มีโอกาสสูงครับที่วันนี้เชลซีจะเก็บสามแต้มในบ้านได้สำเร็จครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เชลซีครับลุ้นเม็ดสองได้เลยครับเป็นไงกันบ้างครับของโค้ชในวันนี้ครับชอบตัวไหนก็ตามกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับโค้ชด้วยนะครับกับแนวทางดีๆอย่างนี้ทุกวันนะครับวันนี้ครับใครที่ตามมาก็ขอให้โชคดีนะครับปังๆกันทุกคู่ครับและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ